สวัสดีครับ TF ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เช้าวันพฤหัสที่ 28 พฤศจิกายน 2567 นะครับ มาดู ฟางม้วนที่ม้วนไว้นะครับ แปลงนี้อยู่หลังบ้านนะครับ ติดกับหลังบ้านเลยนะครับ ม้วนไว้เมื่อวานนี้กับวันก่อนนะครับว่าจะเอารถมาขนนะครับตัวนี้ช่วงเช้าเดินลงมาดู หมอกก็พอดีๆเดี๋ยวจะลองอัดอีกสัก หน่อยนะครับ ตอนนี้มีในสต็อกละ11ก้อนเดี๋ยวเอารถไถนามาขนไปไว้นะครับวันละ10ก้อนนะครับ อัดให้ได้ประมาณวันละ10ก้อนแล้วก็ขนวันละ10ก้อนนะครับ อัดตอนเย็นขนตอนเช้านะวันละเที่ยวพอนะครับอันนี้ผม เดินลงพามาดูเฉยๆนะ ช่วงเช้านะครับวันนี้ อากาศดีนะครับกำลังเข้าสู่หน้าหนาว อ๋อนี่นะครับ เรามาซ่อม รถม้วนดูนะครับนี่หลังบ้านเรานะครับนี่บ้าน นี่ ข้ามไปฝั่งโน้นก็เป็นแปลงหญ้าของเรานะครับ บรรยากาศนะเราซ่อมรถม้วนฟางก่อนนะครับ นี่บรรยากาศ หมด11ก้อนนะครับ ครับหลังจากที่ทดลองม้วนเพิ่มได้ อีก3ก้อนนะครับ นี่นะครับอีก3ก้อน เดี๋ยวจะไปเอารถไถมาขนแล้วนะครับ ทดสอบระบบเฉยๆนะครับเพราะว่าระบบดึงเชือกยังนี่ครับระบบดึงเชือกยังไม่เข้าที่นะครับเนี่ย ต้องได้ดูอีกหลายอย่างอยู่นะครับ ระบบตัดเชือกก็ยังไม่เข้าที่นะครับ เชือกตัดนะครับ ได้3ก้อนนะครับ เป็น14ก้อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นก็มาม้วนอีก สัก6ก้อนได้นะ ฟางก็ม้วนได้เลยนะครับมีหมอกก็ม้วนไปเลย ไม่ได้รอว่าต้อง แห้งต้องอะไรนะครับ3แดด4แดดนี่กำลังพอดีนะครับกำลัง พออัดดีๆนะครับกำลังหอมนะครับฟาง อยากให้อัดประมาณนี้แหละครับถ้า เอาไว้นานแล้วมันจะแห้ง ครับ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็น่าจะเอาลงไปม้วน ข้างล่างนะครับเดี๋ยวไปรถมาขนครับ